เสียงเรียกจากยอดเขา บางคืน เมื่อความเงียบหนาพอจนได้ยินเสียงของใจตัวเอง ฉันจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเรียกจากที่ไกลออกไป เสียงนั้นไม่ดัง แต่มันชัด มันเหมือนเสียงของลมที่พัดผ่านเขาสูง เป็นเสียงที่บอกว่าได้เวลาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเวลาของอะไร แต่ในใจกลับรู้สึกว่าคำนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ฉันอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว อายุที่คนเรียกว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างการเติบโตกับการโรยรา ระหว่างความฝันที่ยังเหลือกับความจริงที่เริ่มกัดกิน ความเหนื่อยล้ากลายเป็นเพื่อนสนิท รอยยิ้มที่เคยสดใสเริ่มกลายเป็นหน้ากากบางๆ ปิดบังความว่างเปล่าข้างใน ฉันเคยเป็นคนที่บินสูง เคยมั่นใจว่าชีวิตอยู่ในมือของฉันเอง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ฉันเริ่มรู้ว่า มือที่เคยแน่นหนากลับเริ่มหลวมลง ฉันเริ่มกลัวสิ่งที่ไม่เคยกลัว ฉันเริ่มห่วงสิ่งที่ไม่เคยห่วง และที่น่ากลัวที่สุด ฉันเริ่มไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ความรู้สึกนี้มันเหมือนอินทรีแก่ที่มองเห็นเงาตัวเองบนผิวน้ำ แล้วรู้ว่าเล็บของมันงองงุ้มเกินกว่าจะล่าได้เหมือนเดิม ฉันคืออินทรีตัวนั้นที่พยายามจะบิน แต่รู้สึกว่าปีกมันหนักไปหมด เสียงลมที่เคยเป็นอิสระ บัดนี้กลายเป็นกำแพงที่ผลักฉันให้ตกลงมา ฉันถามตัวเองว่า นี่คือจุดจบ หรือคือเสียงเรียกให้กลับไปเริ่มต้นใหม่ บางคนบอกว่าหลัง สี่สิบ คือวัยตกผลึก แต่ทำไมฉันกลับรู้สึกเหมือนกำลังละลาย สิ่งที่เคยมั่นใจเริ่มกลายเป็นคำถาม สิ่งที่เคยภูมิใจเริ่มกลายเป็นภาระ และสิ่งที่เคยคิดว่าคือพลัง ตอนนี้มันกลายเป็นกรง ฉันมองชีวิตเหมือนอินทรีที่อยู่บนยอดเขา มันรู้ว่าถ้าไม่ถอนเล็บมันจะตาย แต่ถ้าถอนมันก็ต้องเจ็บ เจ็บจนเลือดไหลออกทุกครั้งที่มันกระชากเขี้ยวเล็บแห่งตัวตน ฉันถามตัวเองว่า เรากล้าพอไหม ที่จะถอนสิ่งที่ทำให้เราเจ็บ แต่เรายึดมันไว้เพราะกลัวจะไม่มีอะไรเหลือ ความเงียบตอบฉันด้วยลมหายใจของตัวเอง เบาๆ แต่ลึก มันบอกว่า ถ้าเจ้าไม่กล้าเจ็บ เจ้าก็จะเจ็บไปตลอดชีวิต คำนี้เหมือนดาบที่กรีดกลางใจ มันไม่ใช่เสียงจากใคร แต่มันคือเสียงจากข้างใน เสียงของจิตที่เหนื่อยกับการแสงเป็นผู้เข้มแข็ง ฉันหลับตาและเห็นภาพของอินทรีตัวหนึ่ง มันยืนอยู่บนยอดเขาสูง มีหมอกล้อมรอบ ปากของมันเริ่มงอ เล็บของมันเริ่มหัก แต่มันไม่หนี มันใช้จะงอยปากที่ยังเหลืออยู่กระแทกหิน ทีละครั้ง ทีละครั้ง จนเลือดไหล ฉันรู้สึกถึงความเจ็บของมันเหมือนเป็นของตัวเอง แต่ในแววตามันไม่มีความกลัวเลย มันเพียงแค่สงบและยอมรับว่าการเจ็บครั้งนี้ คือหนทางเดียวที่จะกลับมาบินได้อีกครั้ง ฉันเห็นภาพนั้นและน้ำตาก็ไหล ฉันถามตัวเองอีกครั้งว่า เราจะยอมเหมือนมันไหม ฉันคิดถึงสิ่งที่ฉันยังยึดอยู่ คือความสำเร็จที่กลัวเสีย ความสัมพันธ์ที่ไม่กล้าปล่อย บางคำที่พูดไปแล้วอยากแก้ บางคนที่จากไปแต่ยังคงอยู่ในใจ ฉันรู้แล้วว่าทั้งหมดนั้นคือเล็บเก่าๆที่งองุ้ม มันเคยคม แต่มันไม่พาฉันบินอีกต่อไป มันแค่บาดฉันทุกครั้งที่พยายามจับอะไรแน่นเกินไป ฉันลืมตาขึ้น ลมยังพัดอยู่เหมือนเดิม แต่เสียงของมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงที่ผลักฉันอีกต่อไป แต่มันเหมือนเสียงที่เชิญ ขึ้นมาเถอะ ยอดเขาอยู่ข้างในเจ้า ฉันยิ้มในความมืด รู้แล้วว่าเสียงเรียกที่ได้ยินตั้งแต่ต้น มันไม่เคยมาจากที่ไกลเลย มันมาจากใจของฉันเอง จากจิตที่พร้อมจะเริ่มต้นการฟื้นคืนอีกครั้ง ฉันยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร ฉันแค่รู้ว่าฉันต้องปีนขึ้นไป แม้มันจะเจ็บ แต่ดีกว่าตายอยู่ตรงนี้แบบเดิม
ฉันไม่รู้ว่าตัวเองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร รู้เพียงว่ามันไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะบางสิ่งในใจผลักให้ฉันมาถึง ความเงียบของคืนหนึ่งทำให้ฉันตระหนักว่า ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอด ไม่มีความสำเร็จใดคงอยู่ตลอดไป และไม่มีความมั่นคงใดที่แท้จริง ฉันนั่งอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆ เสียงลมหายใจของตัวเองดังจนเหมือนเสียงโลกทั้งใบ ฉันรู้สึกถึงความกลัวที่แผ่วอยู่ในอก มันไม่ใช่ความกลัวตาย แต่มันคือความกลัวที่จะต้องเริ่มใหม่อีกครั้งในวัยที่ไม่ใช่วัยหนุ่ม ฉันคิดถึงอินทรีตัวนั้นที่ยืนอยู่บนยอดเขา ฉันรู้ว่ามันกำลังเจ็บ แต่ฉันไม่เคยเข้าใจว่าการเจ็บเพื่อตื่นเป็นอย่างไร จนวันนี้วันที่ฉันต้องถอนเขี้ยวเล็บของตัวเอง ความเจ็บไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากการยอมรับว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดมันไม่ใช่เราอีกต่อไป ฉันเคยภูมิใจในความแกร่ง ความอดทน ความสำเร็จ ฉันเคยคิดว่าการไม่แสดงความรู้สึกคือการควบคุม แต่วันนี้ฉันเห็นแล้วว่ามันคือกำแพงที่กักขังฉันไว้ในเงาของตัวเอง ฉันเริ่มถอนเล็บทีละเล็บ เล็บแรกคือความภูมิใจในอดีต มันคือเล็บที่คมที่สุด ฉันใช้มันข่วนตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกด้อย ฉันชอบพูดในใจว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเก่งกว่านี้ เคยมีมากกว่านี้ แต่ทุกครั้งที่พูด ฉันก็จมลงไปในอดีตโดยไม่รู้ตัว วันนี้ฉันถอนมันออก เลือดไหลในใจ แต่ฉันรู้สึกเบา อีกเล็บคือ ความกลัวการเริ่มต้น มันฝังลึกในเนื้อ ฉันกลัวจะล้มอีกครั้ง กลัวไม่มีใครเห็นค่า กลัวจะไม่สำเร็จเหมือนคนอื่น แต่พอฉันกล้าดึงมันออก ความเจ็บนั้นกลับกลายเป็นอิสระ มันเหมือนเอาเสี้ยนที่ฝังใจออกทั้งชีวิต ความกลัวค่อยๆจางไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่นิ่งขึ้น ฉันรู้ว่านี่คือความเงียบที่แท้จริง ความเงียบที่เกิดจากการยอมรับ ฉันยังมีเล็บอีกหลายอันที่ต้องถอน ความคาดหวัง ความโกรธ ความเสียใจ ความอิจฉา ฉันเคยใช้มันป้องกันตัว แต่วันนี้ฉันเห็นแล้วว่ามันคือเล็บที่ทำร้ายฉันเองทีละน้อย ฉันถอนมันออกทีละเล็บ เลือดในใจหยดลงกับพื้นแห่งสติ ฉันร้องไห้ แต่ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะโล่ง เพราะรู้ว่าในที่สุด ฉันกำลังกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ไม่ใช่เครื่องจักรที่ต้องแข็งแรงตลอดเวลา ฉันหลับตา ภาพอินทรีบนยอดเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ร้อง มันแค่เงียบและอดทน มันถอนจะงอยปากออกด้วยหินก้อนหนึ่ง เสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วหุบเขา ฉันได้ยินเสียงนั้นในใจตัวเอง มันคือเสียงของการสละสิ่งที่คมที่สุดที่เคยมี คือคำพูด ฉันนึกถึงคำพูดที่เคยทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คำพูดที่พูดเพราะอยากชนะ ไม่ใช่เพราะอยากเข้าใจ ฉันถอนมันออกจากปากของความเคยชิน ความเจ็บแล่นขึ้นถึงหัวใจ แต่หลังจากนั้น เงียบ เงียบเหมือนโลกหยุดหมุน ฉันนั่งอยู่ในความเงียบนี้อย่างเข้าใจ ว่าทุกเสียงล้วนเกิดจากการต้าน แต่เมื่อเราหยุดต้าน เสียงก็หายไป เหลือเพียงการรู้ที่นิ่งและชัด ฉันมองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจก ดวงตาที่เคยแข็งเริ่มอ่อนลง ฉันพูดกับตัวเองว่า นี่แหละคือการตายก่อนตาย ตายจากสิ่งที่เคยเป็น เพื่อให้บางสิ่งใหม่ได้เกิด ฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะกลับมาบินได้อีกไหม แต่ตอนนี้ฉันรู้เพียงว่าฉันได้เริ่มกระบวนการฟื้นคืนแล้ว ฉันกำลังเรียนรู้ศิลปะแห่งการเจ็บอย่างมีสติ ฉันรู้แล้วว่าความเจ็บนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่มาช่วยให้ฉันลืมตาดูชีวิตอีกครั้ง
เช้าวันนั้น ลมบนยอดเขาไม่หนาวเท่าเดิม เสียงของมันแผ่วลง เหมือนกำลังฟังมากกว่าพูด ฉันลืมตาขึ้น หลังคืนอันยาวนานของการถอนเขี้ยวเล็บ ความเจ็บปวดยังอยู่ แต่มันไม่กัดกินอีกต่อไป มันกลายเป็นพลังที่นิ่งและอ่อนโยน ฉันรู้สึกได้ถึงสิ่งบางอย่างที่เติบโตขึ้นภายใน ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยการรู้ ฉันมองมือของตัวเองที่สั่นเล็กน้อย เหมือนเด็กที่กำลังเรียนรู้จะจับโลกใหม่อีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม แสงเช้าสะท้อนเป็นขอบหิน กลายเป็นประกายทอง ลมหายใจเย็นๆแตะหน้าเหมือนคำทักทายของธรรมชาติ ฉันรู้สึกเหมือนโลกกำลังยิ้มให้ และในรอยยิ้มนั้น ฉันเห็นบางอย่างที่หายไปนานมาก ความสงบ ความสงบที่ไม่ได้เกิดจากการหนี แต่จากการอยู่กับสิ่งที่เป็น ฉันนึกถึงอินทรีตัวนั้น มันนั่งเงียบอยู่บนยอดเขามาหลายวัน ปากใหม่เริ่มงอกทีละนิด เล็บที่ถอนเริ่มผลิออกช้าๆ มันยังไม่บิน แต่มันรู้ว่ามันจะบินอีกครั้ง ฉันเข้าใจมันแล้ว ฉันเข้าใจคำว่าการเกิดใหม่ที่แท้จริง มันไม่ได้หมายถึงการได้สิ่งใหม่ แต่หมายถึงมองสิ่งเดิมด้วยดวงตาใหม่ ฉันมองชีวิตที่เคยหนักเหมือนหิน แล้วเห็นว่าจริงๆแล้ว มันคือบทเรียนที่ธรรมชาติมอบให้ เพื่อให้เราสร้างปีกใหม่ ปีกที่ไม่ได้สร้างจากความทะเยอทะยาน แต่จากความเข้าใจ ฉันเดินออกไปนอกบ้าน สูดอากาศลึกๆ ความรู้สึกใหม่แทรกเข้ามาในใจอย่างเงียบงัน เหมือนเสียงของพระเซนในใจฉันพูดว่า เจ้าผ่านบทของการเจ็บแล้ว ตอนนี้เจ้ากำลังเรียนรู้บทของการเบา ฉันหัวเราะเบาๆกับตัวเอง ใช่ การเบาไม่ได้หมายถึงการไม่มี แต่หมายถึงการถือสิ่งนั้นไว้โดยไม่แบก ฉันเคยแบกทุกอย่าง ทั้งความคาดหวัง ความรัก ความผิด ความกลัว ทุกอย่างที่ฉันคิดว่าทำให้ฉันมีค่า แต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าคุณค่าที่แท้จริง คือการอยู่โดยไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์ ฉันมองนกตัวเล็กๆที่บินผ่านหน้าต่าง มันไม่ใหญ่ ไม่สง่างาม แต่มันอิสระ มันบินได้เพราะมันไม่คิดจะบินสูง มันแค่บิน ฉันเข้าใจทันทีว่าชีวิตก็เช่นกัน ถ้าเราปล่อย เราจะลอย ถ้าเรากลัว เราจะตก ทุกอย่างเรียบง่ายกว่าที่เราคิด เพียงแต่เรามักซับซ้อนมันด้วยความคิดของตัวเอง ฉันนั่งเงียบเห็นใจของตัวเอง ทำงานเหมือนลมหายใจ เข้า ออก เข้าออก ไม่มีสิ่งใดต้องควบคุม ฉันเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจ มันเหมือนกระแสลมที่พยุงปีกของอินทรีให้ลอยขึ้น มันไม่ต้องออกแรง เพียงแค่เปิดปีก แล้วปล่อยให้ลมทำหน้าที่ของมัน ฉันยิ้มในใจและพูดกับตัวเองว่า บางทีเราก็ไม่ต้องพยายามบิน แค่เลิกกลัวจะตกก็พอ เสียงหัวใจฉันเต้นเบาและสม่ำเสมอ ความนิ่งเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทุกอย่างรอบตัว ลม ดิน แสง และเสียงของชีวิต มันเหมือนทั้งหมดกำลังเคลื่อนไหวในจังหวะเดียวกัน ไม่มีสิ่งใดแยกออกจากกันอีกต่อไป อินทรีตัวนั้นลืมตาขึ้นเช่นกัน ปีกใหม่ของมันเริ่มกางออก แม้ยังไม่แข็งแรง แต่มั่นคง มันกระพือปีกเบาๆ ลมพัดผ่าน เสียงของมันคล้ายเสียงของใจฉัน ฉันยังไม่พร้อมจะบิน แต่ฉันพร้อมที่จะพยายามอีกครั้ง ฉันยืนขึ้น เหมือนอินทรีตัวนั้น เราทั้งสองต่างมองเห็นฟ้าในแบบใหม่ ฟ้าที่ไม่ใช่สถานที่สำหรับพิสูจน์ แต่คือพื้นที่ของการเป็น ฉันรู้แล้วว่าชีวิตหลัง สี่สิบ ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อคงความยิ่งใหญ่ แต่คือการยอมรับความจริงด้วยหัวใจที่สงบ ฉันหลับตา สูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง ลมพัดแผ่วเหมือนเสียงธรรมชาติ บอกว่าเจ้ากลับมาแล้วอินทรีของข้า และในขณะนั้นเอง ฉันยิ้มพร้อมพูดในใจว่า ใช่ ฉันกลับมาแล้ว
ฉันเคยคิดว่า ปัญญามีไว้เพื่อเข้าใจโลก แต่ตอนนี้ฉันเริ่มเห็นว่ามันมีไว้เพื่อเข้าใจใจตัวเองมากกว่า เมื่อใจเข้าใจตัวเอง โลกก็เข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ฉันนั่งมองฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากฟ้าสว่างเป็นน้ำเงินเข้ม แสงสุดท้ายของวันทอดผ่านปีกของอินทรีตัวหนึ่ง มันบินวนอยู่เหนือภูเขาอย่างสงบ ไม่รีบ ไม่เร่ง เหมือนมันรู้ดีว่าไม่มีที่ใดต้องไป มีเพียงการอยู่ที่สมบูรณ์อยู่แล้ว ฉันจ้องมันอยู่เงียบๆ แล้วรู้สึกเหมือนมองเห็นตัวเองในนั้น อินทรีตัวที่เคยบาดเจ็บ เคยหลงทาง เคยเจ็บปวด ตอนนี้มันบินด้วยปีกใหม่ ปีกที่ไม่ได้สร้างจากกล้ามเนื้อ แต่จากการยอมรับ ฉันหลับตา และเห็นภาพของวันเก่าที่ฉันเคยไล่ตามความสำเร็จ เคยอยากให้ใครสักคนเห็นค่า เคยเหนื่อยกับการเปรียบเทียบ แต่ในความเงียบของวันนี้ ฉันเห็นชัดว่า ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว ฉันไม่ได้หยุดเพราะแพ้ แต่เพราะเข้าใจว่าไม่มีอะไรต้องชนะ การชนะที่แท้จริง คือการหยุดต่อสู้กับสิ่งที่ไม่จำเป็น อินทรีบนท้องฟ้าไม่แข่งกับนกอื่น มันแค่บินตามลม ลมพามันไปไหน มันก็ไปที่นั่น ฉันยิ้ม เพราะฉันเริ่มเข้าใจลมของชีวิต ฉันไม่รู้อนาคต ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจออะไร แต่ฉันรู้ว่าฉันพร้อมจะอยู่กับมัน อย่างที่มันเป็น ฉันคิดถึงคำของพระเซนที่เคยพูดไว้ในวันที่ฉันยังหนุ่ม ปีกที่แท้คือใจที่ไม่ยึด ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ทุกคำสว่างขึ้นในใจ ปีกของฉันตอนนี้คือความรู้ที่มาจากความเจ็บ ความเข้าใจที่มาจากการยอมแพ้ ความสงบที่มาจากการหยุดไล่ตาม ฉันมองรอบตัว ต้นไม้ยืนอยู่เฉยๆ แต่กลับแข็งแรง ดอกหญ้าไหวตามลม แต่ไม่เคยหายไป ทุกสิ่งต่างมีทางของมัน โดยไม่ต้องแข่งขันกับใคร ฉันเริ่มเห็นแล้วว่า การบินด้วยปัญญาไม่ใช่การบินสูงกว่าคนอื่น แต่คือการบินโดยไม่ต้องเทียบใครเลย ฉันหลับตาอีกครั้ง ลมหายใจเข้าออกช้าๆ เหมือนเสียงคลื่นในใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆในใจ เมื่อเจ้ารู้ว่าไม่มีอะไรต้องเป็น เจ้าก็จะเป็นทุกสิ่ง ฉันยิ้มให้เสียงนั้น มันคงเป็นเสียงของพระเซน หรือบางทีอาจเป็นเสียงของใจตัวเองที่เพิ่งตื่นขึ้น ฉันลืมตาอีกครั้ง ฟ้ากลายเป็นสีทองอมฟ้า แสงอาทิตย์ตกดินเหมือนเปลวเทียนที่ค่อยๆดับอย่างสงบ ฉันรู้แล้วว่าการสิ้นสุดก็ไม่ใช่การดับ มันแค่เปลี่ยนรูปของแสง เหมือนเราที่เคยเปลี่ยนรูปจากผู้ดิ้นรนเป็นผู้รู้ ฉันยกมือขึ้นสัมผัสลม มันเย็น แต่ไม่หนาว เหมือนความจริงที่ไม่อ่อนโยน แต่ก็ไม่โหดร้าย มันแค่เป็น ฉันกระพือปีกในใจ ลองบินอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล มีเพียงการรู้ว่าทุกอย่างกำลังพอดี ฉันไม่ได้บินเพื่อไปที่ไหน ฉันบินเพราะลมพาฉันไป ฉันไม่ได้มองหาฟ้าใหม่ เพราะฟ้าที่ฉันอยู่ตอนนี้ก็สวยเพียงพอ ฉันไม่ได้อยากเป็นอินทรีผู้ยิ่งใหญ่ ฉันแค่อยากเป็นอินทรีที่รู้ว่าการบินคือของขวัญของชีวิต ไม่ใช่การพิสูจน์ ฉันเริ่มหัวเราะเบาๆในใจ หัวเราะด้วยความเบา เพราะฉันรู้แล้วว่า ปัญญาที่แท้ไม่ใช่การรู้มากขึ้น แต่คือการรู้พอดี ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ตอนนี้เต็มไปด้วยแสงดาว เสียงลมยังคงพัดเหมือนเดิม แต่ฉันได้ยินมันในแบบที่ต่างไป มันไม่ใช่เสียงของโลกภายนอกอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของใจที่กลับบ้าน ฉันพูดเบาๆกับตัวเองว่า นี่แหละ ปีกแห่งปัญญา ปีกที่ไม่ได้สร้างจากการสู้ แต่จากการยอมรับ ฉันยิ้มอีกครั้ง รู้แล้วว่าการบินไม่ได้อยู่ที่ปีก แต่อยู่ที่ใจที่ยอมให้ลมพา
ยามฟ้าสางหลังคืนยาวที่สุด มักเงียบกว่าทุกเช้า ฉันตื่นขึ้นในความเงียบเช่นนั้น ลมพัดแผ่วเบา กลิ่นดินเปียกฝนลอยมาตามอากาศ แสงแรกของวันไม่แรง แต่ลึก มันไม่เพียงส่องสว่างภายนอก แต่มันส่องเข้ามาถึงข้างใน ฉันมองเห็นเงาของภูเขาไกลๆ และรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้มานานพอแล้ว มันนานพอที่จะรู้ว่า ยอดเขาไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นครูที่สอนให้ฉันหันกลับมามองใจตัวเอง อินทรีตัวนั้น ตอนนี้มันไม่ใช่ภาพในความคิดอีกต่อไป แต่มันคือฉัน ฉันกลายเป็นมันโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่ต้องมองหาปีกใหม่ เพราะปีกมันอยู่ที่ใจตั้งแต่แรก เพียงแต่เมื่อก่อนฉันยังไม่กล้ากาง ฉันก้าวออกไปยืนตรงหน้าผา ลมเย็นพัดผ่านหน้า ความเงียบกลายเป็นเสียงเดียวที่เหลืออยู่ในโลก ฉันหลับตาและพูดกับตัวเองว่า ถึงเวลาแล้ว ไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล มีเพียงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งที่เกิดมาไม่เคยสูญเปล่า ทุกแผลคือทางผ่านของแสง ทุกความเจ็บคือบทภาวนาของชีวิต ฉันกางปีกในใจ ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนตอบรับ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะบิน แต่ร่างกายกลับลอยขึ้นโดยธรรมชาติ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้สึกเศร้า มันไหลเพราะความเข้าใจที่เรียบง่ายที่สุดในชีวิตว่า ทุกสิ่งล้วนพอดี อินทรีบนท้องฟ้ากางปีกออกอย่างอิสระ แสงแดดสะท้อนบนขนสีทองอมฟ้า เหมือนเปลวไฟที่ไม่เผา แต่ให้ความอบอุ่น ฉันเห็นภาพนั้นและรู้ว่ามันคือการเกิดใหม่โดยไม่ต้องตาย ฉันมองลงไปเห็นโลกใบเดิมที่หนัก ตอนนี้มันดูเบาราวกับสายหมอก ทุกสิ่งเคลื่อนไหวอย่างกลมกลืน ฉันเห็นผู้คนเดินอยู่ข้างล่าง เห็นรอยยิ้ม เห็นน้ำตา เห็นความพยายาม และเห็นความงามของความไม่สมบูรณ์ ฉันพูดในใจว่า นี่แหละคือชีวิต มันไม่ต้องสมบูรณ์เพื่อจะงดงาม พระเซนเคยพูดไว้ว่า เมื่อเจ้ามองเห็นความงามของสิ่งที่แตกหัก เจ้าจะไม่ต้องการความสมบูรณ์อีกเลย ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจด้วยหัวใจทั้งหมดของฉัน ฉันไม่ได้ต้องการจะหนีโลก ไม่ต้องการจะสูงกว่าใคร ไม่ต้องการจะพิสูจน์อะไรอีก ฉันเพียงอยากอยู่กับทุกอย่างอย่างเข้าใจและอ่อนโยน เพราะปัญญาที่แท้คือความอ่อนโยนที่มองเห็นทุกสิ่งโดยไม่ตัดสิน ฉันบินเหนือภูเขาเห็นทะเลหมอกทอดยาวสุดสายตา แสงอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน แล้วค่อยๆละลายไปในขอบฟ้า ไม่มีอะไรจีรัง แต่ทุกอย่างงดงามในความไม่จีรังนั้น ฉันรู้แล้วว่าชีวิตไม่ใช่การปีนเขา แต่คือการอยู่กับทุกก้าวที่เหยียบ และรู้ว่าทุกก้าวคือยอดเขา ฉันยิ้มในใจ ความนิ่งในตอนนี้ไม่ใช่การหยุด แต่คือการเคลื่อนไหวอย่างสมดุล ฉันได้ยินเสียงหนึ่งแววมาจากลม เสียงของพระเซนหรือเสียงของใจฉันเองก็ไม่รู้ เจ้าผ่านแล้วอินทรีย์ของฉัน แต่การบินนี้ไม่ใช่จุดจบ มันคือการเริ่มต้นของการเห็นฟ้าใหม่ ฟ้าที่อยู่ภายในเจ้าเอง ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง แสงสีทองเริ่มกลืนฟ้าสีคราม เสียงหายใจของโลกและของฉันกลายเป็นเสียงเดียวกัน ฉันพูดเบาๆว่า ขอบคุณ ขอบคุณชีวิตที่เคยโหด ขอบคุณความเจ็บที่เคยกัด ขอบคุณความเงียบที่เคยเหงา เพราะทั้งหมดนั้นทำให้ฉันได้พบสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการกลับมาเป็นตัวเอง อินทรีค่อยๆ บินห่างออกไปในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เสียงปีกของมันดังเบาๆ เหมือนเสียงหัวใจเต้นในจังหวะใหม่ โลกยังเหมือนเดิม แต่ฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรู้แล้วว่าไม่มีที่ใดให้ไป เพราะฉันอยู่ตรงนี้มานานแล้ว อยู่ในความพอดี อยู่ในความจริง อยู่ในใจที่กลับมารู้ตัว ฉันมองแสงสุดท้ายที่สาดผ่านยอดเขา แล้วพูดเบาๆกับลมว่า เราจะพบกันอีกที่ฟ้าเดียวกันนี้ และในแสงนั้น เสียงของพระเซนดังขึ้นอีกครั้งในใจ เจ้าคิดว่าการบินคือที่สุดแล้วหรือ เจ้ารู้จักการนิ่งที่อยู่เหนือการบินหรือยัง พี่กันยิ้มเบาๆก่อนหลับตาอีกครั้ง เพื่อเข้าสู่บทต่อไปของบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์แปด เส้นทางแห่งการตื่นรู้ The Awakening Path.